เดินทางมาตั้งไกลเดินมาโดยไม่มีใคร ฉันไม่คิดท้อแท้พูดกับตัวเองไม่เป็นไร ฉันไม่สนไม่แคร์ว่าทางข้างหน้าจะเป็นไง ได้แต่คิดแล้วหวังว่าครอบครัวฉันต้องสบาย ต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ให้พ่อแม่ฉันอยู่สบาย ต้องรีบจับรีบทำก่อนที่เวลานั้นมันจะสาย ฉันนั้นรู้ตัวดีว่าที่ฉันทำนั้นมันไม่ง่าย ฉันจะทำต่อไปตราบใดที่ฉันยังหายใจ ฉันออกมาทำงานจากบ้านมาแสนไกล มีท้อบางเหนื่อยบ้างแต่ฉันต้องว่าครอบครัวไว้ บางทีคิดถึงบ้านแต่เพื่อปากท้องครอบครัวไง ฉันสัญญาไว้ว่าฉันกลับบ้านแม่ต้องสบาย ฉันมาอยู่เมืองกรุงบางทีเงินไม่พอใช้ เพราะกับข้าวมันแพงไม่เหมือนบ้านนอกของฉันไง บางเดือนกินมามาแล้วส่งเงินให้ครอบครัวไป แต่ฉันก็ต้องทนเพื่อบ้านของฉันหลังใหญ่